อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินข้าวแซ่บๆ นำกันค่ะ มื้อนี้ก็ได้หลายอย่างค่ะพี่น้อง มีแต่ของหายากค่ะ ของหายากก็คือจิโป่มนี่แหละค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินคั่วจิโป่มค่ะ คั่วจิโป่มนึ่งผัก แล้วก็ปลาส้มแจ่วปลาแดกต่อนค่ะพี่น้อง นึ่งผักโขมค่ะพี่น้อง นึ่งใส่หวด มื้อนี้บ่ฟ้าวก็นึ่งเอานี่ล่ะค่ะ มื้อใดฟ้าวก็ลวกไปเลยค่ะพี่น้อง นึ่งผักเสร็จแล้วก็ไปคั่วจิโป่มค่ะ จิโป่มนี่เอาขี้มันออกค่ะพี่น้อง เด็ดขี้เด็ดขา เด็ดปีกมันออกค่ะ แล้วก็ล้างน้ำเอามาคั่วค่ะ คั่วบ่ได้ใส่น้ำเด้อจ้า อาจจะหยอดจักหน่อยล่ะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ บ่ได้ใส่น้ำมันค่ะพี่น้อง หยอดน้ำไปจักหน่อย ใส่เกลือ ใส่ชูรสเพิ่มความนัวนะคะ แล้วก็ทุบกระเทียมใส่นำก็ได้ ไผบ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ บางคนก็อาจจะมักแบบคั่วใส่ซอสปรุงรสจั่งซี้ก็ได้คือกันค่ะ ตามความชอบพี่น้อง ซอสปรุงรสหรือว่ารสดีจั่งซี้ค่ะ คั่วจนสุกเลยค่ะพี่น้อง กินนี่มันขนาดเลยจ้า เพราะว่ามันได้มาสดๆ เนาะค่ะ จิโป่มนี่จะอยู่ตามฮูเด้อพี่น้อง ต้องไปขุดเอาค่ะ จั่งสิได้ เป็นขุยจิโป่มล่ะค่ะ คั่วจิโป่มปิ้งปลาส้มค่ะ ของทุกอย่างถ้าได้มาสดๆ และเฮ็ดกินเลยนี่มันแซ่บซุอย่างล่ะพี่น้อง ทั้งหอมทั้งมันค่ะ ปลาส้มสิห่อใบตองค่ะ เพิ่นห่อใบตองมันจั่งหอมพี่น้อง ปิ้งจนไหม้เลยเด้อค่ะ ไหม้แต่ใบตองล่ะค่ะ ข้างในบ่ได้ไหม้จ้า มีแต่แนวหอมๆ ค่ะพี่น้อง กินข้าวกับบรรยากาศฝนตกค่ะ ตกแบบแฮงค่ะ ปลาส้มปลาแดกห่อใบตองปิ้งนี่แซ่บขนาดเด้อจ้ะพี่น้อง ปลาแดกต่อนนี่ค่ะ เอามาห่อก็ได้คือกันค่ะ นี่สุกแล้วจ้า ปิ้งปลาส้มค่ะ แจ่วปลาแดกต่อนค่ะ แล้วก็คั่วจิโป่มผักนึ่ง พี่น้องมาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกัน สวัสดีจ้า